ก่อนที่จะเดินทางไปภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว สี่ แนวทางที่สำคัญ โดยเฉพาะแนวทางการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นไฮซีซั่นตลอดทั้งปีค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานมอบนโยบายเพื่อกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวในประเทศ โดยกล่าวว่าการท่องเที่ยวถือเป็นกลไกที่สำคัญที่สุด
ชาติให้ฟื้นฟูตัวเองกลับมาถึงการภายใต้การท่องเที่ยวสีขาวสะดวกสะอาดกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งที่มีความหลากหลายและกระจายลงสู่ชุมชนเห็นถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่อาหารการกินของแต่ละท้องถิ่น
รัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างรายได้จากการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น กระจายรายได้ให้กับประชาชนจำนวนมาก
ต้นแบบในการขยายไปสู่จังหวัดอื่น
นายกรัฐมนตรีพูดถึงสี่แนวคิด
ๆต่อไป
คือ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นไฮซีซั่นตลอดทั้งปี พัฒนาการเชื่อมต่อกับนักท่องเที่ยว และให้นักท่องเที่ยวมีการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันนี้การที่นักท่องเที่ยวทั้งหลายทั่วโลกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาถูก overload โดยข้อมูล นะครับเพราะฉะนั้นการจัดทำอะไร การนำเสนอที่มีอินโฟกราฟิก ที่เด่นชัดที่ง่ายต่อการเข้าใจ นะครับ แล้วก็คิดว่าจะดึงดูดเขาเป็นที่น่าพอใจของเขาไม่ใช่ว่าเราชอบ เอาลูกค้าเป็นที่ตั้งเพราะถ้าเขาเห็นแล้วเขาอยากจะมาอันนี้ผมถือเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราไม่ได้แข่งกับ แค่ประเทศเดียวมีหลายประเทศที่พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยวิธีการนำเสนอเน้นอีกทีนะครับเรื่องของอินโฟกราฟิกเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะเวลาท่านบริหารจัดการเรื่องของเว็บไซต์ material ต่างๆในการนำไปโฆษณาผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ